พอใจ พอใจ
สวัสดีครับผม SDT ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเป็นต่อ อี พี ที่สาม ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เรารอคอยกันครับ เราก็คาดหวังว่าเราจะได้รู้แล้วนะครับว่าพอใจกับขั้นเทพนั้นจะฟื้นหรือเปล่านะครับหรือว่าจะมีใครที่ต้องจากไปจากซิทคอมเรื่องนี้โดยเฉพาะเพื่อนๆที่คอมเมนต์ในคลิปที่แล้วนะครับส่วนใหญ่จะบอกว่าอาจจะมีใครบางคนความจำเสื่อมครับ บางคนก็ไปสุดทางเลยนะฮะออกแนวละครไทยคือสลับร่างกันไปเลยนะฮะต่างคนก็ต่างเดาทางกันไปนะครับแต่ว่าบทสรุปเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันครับผมบอกไว้ก่อนนะครับคลิปนี้มีเนื้อหาของการสปอยซิทคอมเรื่องเป็นต่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใน อี พี ที่สาม นะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูก็รบกวนไปกดดูก่อนนะครับ ก่อนไปผมขอคนละไลค์นะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ จากตัวอย่างครั้งที่แล้วนะครับเราเห็นพี่หมู พี่หมูมาทำอะไรนั่นแหละครับหลายคนเริ่มสงสัย แต่หลังจากที่เราได้ดูไปแล้วพี่หมูก็มาสร้างสีสันความตลกโปกฮากับพี่ยมนั่นแหละครับไม่มีอะไรมากมายครับผม มีคนถามว่าแล้วพ่อกับแม่ของเป็นต่อล่ะรู้เรื่องนี้หรือยัง เรื่องที่พอใจ ประสบอุบัติเหตุแล้วตอนนี้ก็อาการ ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่เนี่ยในซิทคอมบอกให้เรารู้ว่าเป็นต่อโทรไปบอกแม่แล้วแต่แม่ยังนอนอยู่โรงพยาบาลอยู่นะครับเพราะกลัวว่าตัวเองจะติดโควิดนะครับก็เลยต้องไปเช็คตัวที่โรงพยาบาลส่วนทางพ่อของเป็นต่อยังไม่ได้บอกครับ เพราะเป็นต่อเกรงว่าโรคหัวใจของพ่อจะกำเริบงานนี้ก็จะหนักขึ้นล่ะครับเป็นต่อเลยตัดสินใจไม่บอกพ่อตัวเองในหนังเรื่องนี้นะครับก็อย่างว่าแหละเนาะสปอนเซอร์เขาเยอะครับก็เลยยังต้องมามีฉากที่มินิมาร์ทอยู่นะครับแต่ฉากที่มินิมาร์ทเนี่ยก็เล่นเอาเราเสียน้ำตาเลยล่ะครับมันมีจังหวะหนึ่งที่พี่หมอนพูดคุยกับพี่ก๊อฟว่าพี่ก๊อฟเตรียมเสื้อผ้าไปให้น้องเป็นต่อหรือยังพี่ก๊อฟก็บอกว่าเตรียมแล้วแต่พี่ก๊อฟก็บอกว่า พี่ก๊อฟเตรียมเสื้อผ้าไปให้น้องพอใจด้วยพอเผื่อว่าน้องพอใจเนี่ยจะฟื้นแล้วจะได้มีเสื้อผ้าใส่กลับบ้าน จังหวะนี้นะครับพี่ก๊อฟแสดงดีมากเลยครับเขาพูดแล้วคลอเสียงสั่นเครือเหมือนจะร้องไห้ไปด้วยเล่นเอาเราเสียน้ำตาไปด้วยเลยล่ะครับ แล้วอยู่ดีๆหนังก็ตัดมาตอนเช้าที่บ้านของพอใจครับ มีพอใจเดินเข้ามาครับผม เอาฉากนี้แปลกมากเลยนะฮะ อยู่ดีพอใจก็เดินเข้ามา พอผมเห็นฉากตรงนี้นะครับ ไม่รู้เพื่อนๆจะคิดเหมือนกันหรือเปล่า คิดว่า เอ้า ตกลงเป็นต่อฝันเองหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่ามันมีอยู่ตอนนึงนะครับ ที่เป็นต่อฝันน่ะ ในตอนที่เป็นต่อยังอยู่ช่องสามอยู่นะครับ มีอยู่ฉากหนึ่งที่เป็นต่อฝันว่าน้องพอใจตายนะครับ แล้วจัดงานศพกัน โอ้โห ยกใหญ่เลย แล้วฉากนี้ทำให้ผมหวนคิดถึงไปว่า เอ้า สรุปแล้วเป็นต่อเป็นคนฝันเรื่องนี้ทั้งหมดหรือเปล่า แต่หนังมันก็ยังไม่หยุดแค่นั้นนะครับ ขั้นเทพก็ยังเดินเข้ามา แล้วสองคนก็เหมือนกับว่าสองคนนั้นแต่งงานกันเรียบร้อยแล้ว แล้วมาอยู่กินด้วยกัน ขั้นเทพก็ดูแลพอใจอย่างดีเลยนะครับ เป็นฉากที่เหมือนกับว่าทั้งสองคนแต่งงานกันแล้ว แล้วแบบมีความรู้สึกดีๆให้กันนะครับ แต่ว่ามันมันทำให้เรามีความรู้สึก แบบทั้งงง ทั้งดีใจ ทั้งรู้สึกเศร้าใจนะครับ โดยที่แบบไม่มีเหตุผลเลยฮะว่าเราเศร้าใจ กับฉากนี้ได้ยังไง มันเหมือนกับว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็น เป็นความฝันไหม และเป็นความฝันที่มันมีความสุขมาก แต่ความฝันนั้นมันไม่ใช่ความจริง แล้วเราจะต้องมาเสียใจกับการจากไป ของทั้งสองคนนี้นะครับ โอ้มัน มันปะปนไปทั้งความงง ความสงสัย ความเศร้านะครับ ซิทคอมเป็นต่อนี่พาเราไปแบบไปสุดจริงๆครับ ไปได้หลากหลายไปได้แบบเราจนแบบเรางงตัวเองเลยว่าเราอยู่ในอารมณ์ไหนกันแน่นะครับ ผมชื่นชมผู้กำกับมากสำหรับฉากนี้ครับผม ส่วนดนตรีเนี่ยก็พาเราไปแบบโอ้โห ทั้งตื่นเต้นทั้งสงสัยทั้งเศร้านะครับ ปะปนกันไปจนแบบเราไม่รู้ว่าจะออกไปอาการไหนเลยนะครับ และแล้วฉากที่เรารอคอยก็มาถึงนะครับ จากตัวอย่างที่ว่าเป็นต่อเนี่ย ไปตะโกนเรียกหมอทิพย์ไปตะโกนเรียกหมอนะครับ ปรากฏว่าพอใจและขั้นเทพนะครับ มีน้ำตาไหลออกมา ผมก็คาดเดาว่าน่าจะเป็นการฝันถึงฉากเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ทั้งสองได้กลับมาที่บ้านของพอใจแล้วนะครับ ทั้งสองคงจะฝันถึงความสุขที่ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันจนน้ำตาปริ่มไหลออกมานั่นเองนะครับ ที่น้ำตาปริ่มไหลออกมาก็คงจะเสียใจที่ว่าจะต้อง จากไปจากนี่แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยทำให้เราคนดูเนี่ยลุ้นมากกว่าเดิมก็คือชีพจรของทั้งคู่นะครับ ไม่เต้นแล้วกลายเป็นศูนย์แล้วนะครับ แต่หนังก็ไม่พาเราไปจนถึงว่าเราต้องรู้ว่าเป็นยังไงบ้าง กับตัดมาตอนเช้านะครับ พี่ยม เต้นไอ้เท่งนะ จนครบถึงเช้าเลยก็นับถือใจพี่ยมมากนะฮะ เรียกว่าเอาใจของพอใจและเอาใจของคนดูไปเลยล่ะครับ จากนั้นเจมินก็เดินมาดูพี่ยมนะครับ เพราะว่าต้องดูแลแม่ถึงตอนเช้า แอบคิดนะครับว่าโอ้เจมินเดี๋ยวนี้แต่งตัว สวยขึ้นกว่าเดิมนะครับโดยเฉพาะคุณผู้ชายก็คงจะชอบเนาะที่เจมินเนี่ยแต่งตัวอย่างนี้ แต่เราชื่นชมเจมินได้ไม่นานครับปรากฏว่าโทรศัพท์เนี่ย จากพี่หมอนก็โทรมาหาเจมินนะครับเราก็เจมินหน้าเสียเลยครับ มีข่าวไม่รู้ว่าข่าวเป็นข่าวอะไรแต่เจมิน ไม่รอที่จะตอบพี่ยมนะครับว่าพี่ยมถามว่าน้องพอใจเป็นยังไงบ้างเจมินรีบวิ่งไปทุกคนก็ต่างรีบที่จะวิ่งไปนะครับ แล้วก็ทำให้เราเห็นที่หน้าห้อง ไอ ซี ยู ว่าทุกคนมารวมกันอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู ครับ ไม่รู้ว่าใครอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู ไม่รู้ว่าพอใจขั้นเทพ หรือทั้งคู่กันแน่ที่มาอยู่ที่นั่นนะครับ อี พี นี้ก็ยังไม่คลายความสงสัยนะครับแต่พาเราไปถึงจุดที่เรา รู้สึกเศร้าใจมากกว่าเดิมนะครับ กับสองคนนี้ที่อยู่กับเรามาเป็นหลายปีและมากแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาจะต้องจากไปหรือเปล่าแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับ ถ้ามีความรู้สึกยังไงคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับมีเพื่อนๆหลายคนนะครับถามว่าเป็นต่อเนี่ยจะดูที่ไหนทำไมใน ไลน์ ที วี ไม่มีแล้วนะครับ ก็อยากจะบอกซ้ำอีกครั้งนะว่าไปที่เว็บ ไอฉี ดอท คอม นะครับ ซึ่งตอนนี้น่าจะหายากสักนิดนึงเพราะว่าคนยังเข้าไปดูได้ไม่มากนะครับ แต่ว่าพยายามหานะพิมพ์ ไอฉี ดอท คอม นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆใช้โทรศัพท์มือถือก็ให้เข้าไปที่ Play Store และพิมพ์ว่าไอฉีนะครับถึงแม้จะพิมพ์ภาษาไทยก็จะเจอนะครับแล้วก็โหลดแอปพลิเคชันพอรุ่งเช้าของวันอาทิตย์นะครับทุกวันเพื่อนๆจะได้ดูย้อนหลังของซิทคอมเป็นต่อคลิปนี้ผมไม่ไหวแล้วครับต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วล่ะครับอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับและอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับเป็นต่อของเรานะครับขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาจนจบครับและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ